ห้าสี่ห้าห้าหกเก้าเก้า ห้าสี่ห้าห้าหกเก้าเก้าเพราะปัจจุบันนี้นะ พูดถึงเรื่องฟุตบอลนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นี่เป็นอาชีพได้เลยนะ ทีมหนองคายเนี่ยหนองคายเอฟซีตอนนี้ก็ดังไม่เบาเหมือนกัน
เป็น หนองคายเอฟซีโดยโดยเฉพาะท่านนายกยุทธนา
อ่า
นายกยุทธนาสิทธิบุตรนะครับท่านประพัฒน์ถนน
ครับ อยู่อันดับต้นๆเหมือนกันนะ
ผลักดัน
อยู่อันดับต้นๆของเราเออ
สุดยอดจริงๆ ผมเห็นท่านอยู่ที่เวทีมวยใหญ่ๆท่านก็รู้ข้อมูลหนองคายนะครับท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านยุทธนาก็ผลักดันให้แบบว่าอยู่แนวหน้าทีเดียว
ฟุตบอลนี่ปัจจุบันนะอย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวหนองคายได้ทราบนะครับ สมัยก่อนนี่นึกว่าเล่นฟุตบอลแล้วมันเอ๊ะจะมาทำมาหากินอะไรได้ โอ้โหเดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้เป็นอาชีพไปแล้ว
เป็นอาชีพนะนี่เล่นดิวิชั่นสองหนองคายนี่เงินเดือนเออเงินเดือนต่างๆก็หลายหมื่นแล้วนะ
ใช่ สร้างอนาคต ครับผม เยอะทีเดียว
จบปริญญาตรีเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาทโอ้โหเล่นฟุตบอลเดือนสามสามสี่หมื่นได้นะ
ครับผม ฟุตบอลค่าตัวแพง ครับผม
โอ้โหอ้าวอ้าว เย้
ยกแรกแสนเมืองเลยนะครับตอนนี้
น่า
ร่วงเลย
ช่วงลงแล้วช่วงแล้วเอา
ขวาซ้ายขวา
เอาเลยเอาแสงมาเลย น่า
หลุยโลโมลี่นะครับชาวอินโดนีเซีย
เออ
เป็นนักมวยแข็งท่านหนึ่ง
โอ้โห
สายที่มาได้
โอ้ล่วงแล้วล่วงแล้ว
อ่า
ล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้โห
ผมนับนะครับ
ยัง ยังชูจักรแล้สู้อยู่ เออหลุยหลุยโลโมนี่ โดนคลิกหมัดของแสนเมืองเลยครับแสนเมืองเลยเดินต่อครับ เดิน ยิงซ้าย อัดซ้ายลำตัว โลโมนี่โอ้โดนอัปเปอร์คัตขวาโอ้โต้ครับ จังเลยก็โดนนะโดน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 
โดนเหมือนกันนะครับโดนเหมือนกัน หลุยโลโมลี่นะครับชาว อินโดนีเซียนะครับ แสนเมืองเลยเดินเร็วขึ้นนะครับ แสนเมืองเลยเดินขู่นะครับอ้าวเขาไปด้วยหมัดขวาที่ลำตัวนะครับหลุยก็ สกัดไว้หนึ่งหมัดอยู่ สายเลยฮุกสายขวา หลุยบอกว่าไม่เป็นไร อ้าวลงเข้าไปหมัดขวานะครับหลุยเอามายังไงเอ่ยนะครับแล้วก็เขามาจองคอนเสิร์ตรัตนศิลป์ของท่านนายกปราโมทอีก
เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เลย
คอนเสิร์ตใหญ่เลยวันนี้
นะครับอีกเวทีหนึ่งนะครับ
หนอ ผมเห็นเวทีแล้ว
นอกจากเวทีลอยกระทงจะมีคอนเสิร์ตของรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับยกสองแสนเมืองเลยกับหลุยโลโมลี่นะครับชาวอินโดนีเซีย แสนเมืองเลยนะครับบอกว่าจะไม่ถึงหกนะครับ ผู้บรรยายสอง
โดนโดนโดน
โดนมือกันโดน
โดนโดนต่างคนต่างโดน ไอ้อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ เอาเอาเอา
หลุยลงมานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับตอนนี้ ฮุกปัดขวาฮุกปัดขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแสนเมืองเลยเข้าไปกอดไว้
สำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนี่คือนักชกทีมชาติไทยเก่านะฮะ
สุดยอด
นาวาอากาศโทวันชัยผ่องศรี
ใครๆก็รู้
เนี่ยบนเวทีเนี่ย
นะครับ
นะนอทวันชัยผ่องศรี
ทีมชาติ
ทีมชาติไทยอดีตนักชกเหรียญเงินเอเชียนเกม
ดูรูปร่างของท่านยังแบบว่า
โอ้ยังแข็งแรงครับท่านแข็งแรง
แข็งแรงนะครับ
นะ
นี่แหละนักกีฬาสร้างฮะพลัง แสนเมืองเลย
เอา ลำตัวลงมาแล้วดูดิลุ้นลำตัวหน่อยดิ
ลองลุ้นลำตัวอีกครั้งหนึ่งยกสองแต่ว่างออยู่แล้วงองอ
งองอแล้วงอแล้ว
งอแล้ว
ตัวงอแล้ว
ว่ายังไงเอ่ย
ตัวงอแล้ว โอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
ไหวไหม
จะไปไหนหนีไปไหน อาตาข้ามุม เอาขวาลำตัวเอาขวาลำตัว มา
โอ้โหเต็มๆแล้วเมื่อกี้
เออ
ยังไม่
อย่าเอาไปคุมท้องแล้วเอาไปคุมท้องแล้วเดินซ้าย มา แต่ว่าการแก้เหนื่อยแล้วครับคู่นี้ เอาเข้ามุมแล้ว มา มาออกหมัดไม่ถนัดครับ เดินลุกไล่ แสนเมืองเลย
แสนเมืองเลยนะครับประกบไปที่มุมของหลุยนะครับซ้ายขวาแล้วอัปเปอร์คัตขึ้นที่ค้างหนึ่งครั้งหลุยก็ สกัดได้หนึ่งหมัด
ล็อก
ไหม
โอ้ยเอาซ้าย เอา
ท่านยกวัฒนานะครับนายกประโมทสุขสวัสดิ์พร้อมด้วยทีมงานรองนายกบุญเกิดจันทรัตน์รองนายกวิเชียรพันธ์ศรี
หมดยก
เลขาวันชัยผาทอง ประธานที่ปรึกษาแสวงสูงสุมานและก็ประธานสภาเยี่ยมแก้วเมืองและคุณแดงต้อยเหลาทองพร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะฮะร่วมเป็นจัดกันในนะครับฝ่ายราชการก็มีท่านจ่าอากาศเอกชลิตพิสัยธรรมครับ
โอ้โห ว่า สงสัยต้องวิ่งไล่แล้วครับ จะไปไหนครับเวทีก็มีอยู่แค่นี้แหละ เอาข้ามุมข้ามุมมาไม่โดน โอ้โห แสนเมืองเลยครับนักชก คุณนี่มาลูกล่างล่ำสันครับ มาขามเข้าเครื่อง เดินลุกไล่ ไล่ตอนไปทางมุมน้ำเงิน โยก แม่เลยยังออกมาได้ดีครับยังทนครับ
ความทนก็อินโดนีเซียก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับอึดนะครับอึดทีเดียว นะครับนักมวยไทยผ่านอินโดไปได้ก็สุดยอดอยู่แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้นะครับแสนเมืองเลยนะครับ พยายามฮุบด้วยความ นะครับแน่นของหมัดนะครับ ลองมาหนึ่งหมัดซ้ายนะครับดังปั๊บทีเดียว นะครับต่างคนต่างมงหมัดแล้วตอนนี้ อะไร ก็บอกว่า
เอออ่า
เอา
เอา มามีมีอาการเกาหัวแล้ว ใครใครไปทำอะไรให้คันเลย โดนโดนมีอาการคันศีรษะด้านหลัง ใส่ลงเลย เดินต้อนมุมระฆัง แม่ยังไวครับยังหลุยนี่ยังหนีได้เดินขวาลำตัวขวาเอ้ยเดี๋ยวไปขาไม่กรอบเลยครับ โดนเต็มๆครับอัปเปอร์คัต
พยายามบอกว่า อาการไม่ใช่ธรรมดานะครับหลุยตอนนี้ นะครับโดนเต็มๆเมื่อกี้นี้แหละครับ เอาเข้าลำตัวหนึ่งสอง นะครับสายหนึ่งเลย ตอนนี้นะครับ
ก็แกใช้วิธีการหนีบหมัดนะ
ก็คือหนีบหนีบผ้า
เออเออเริ่มต้นเลย
นะครับตอนนี้บั้งไฟพญานาคโซนทางขึ้นมาจากเพราะว่าปีปากคาดขึ้นมา
นะ เออเออ ครับ
ขึ้นอยู่ที่สวนยางเลยบั้งไฟพญานาค
สวนยางเยอะเยอะเยอะ
สุดยอดจริงๆครับเป็นปรากฏการณ์
เป็นเป็นเป็นจังหวัดที่จะมีรายได้จากสวนยางแล้ว
ครับผม
นะแล้วตอนนี้โอ้โหยางละราคาดีมาก ราคาดีมาก ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
ยกสี่ นะครับหกยกนะครับยกที่สี่
ครับ
สารเมืองเลยนะครับก่อเกียรติยิม เป็นมวยมวยสร้างของก่อเกียรติอีกหนึ่งหนึ่งนักมวยนะครับ
ครับ
เจอกับหลุยส์โลโบลี่นะครับชาวอินโดนีเซีย
โอ้โหโดนซ้ายลำตัวครับไม่ลงครับต้องรีบผวานี่กรอบไว้ก่อน
ก็ การกอดเอาไว้ก็คือ ชะลอความเจ็บปวดลงมาชะลอความดุดันของแสนเมืองเลยแสนเมืองเลยเดินขู่แบบ
ครับ
ขู่ไม่กลัวจ้วงเข้าไปซ้ายขวาเลย หรือยังโต้ตอบไม่ได้ อ้าว ว่าไงเอ่ย ตอนนี้ฉันรักเธอจ๋าอยู่แล้วล่ะ
เออไม่แสดงความรักอะไรกันตอนนี้เออกอดกันอยู่นั่นแหละ
ซ้ายขวาแสนเมืองเลยนะครับฮุกหมัด นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา น่ามีโต้มีโต้
มีโต้มีหมัดและหลุยนะครับ
น่าเขาเรียกว่ามีเถียงมีเถียง โดนแล้วยังมีเถียงครับ
นี่หลุยก็ฮุกซ้ายขวาแสนเมืองเลยก็ ยังทุกตรงด้วยหมัดซ้ายขวานะครับอ้าวหลุยกอดไว้ ยกที่สี่เหลืออีกสองยกนะครับนับจากยกนี้ไปนะครับ เป็นการชกอุ่นเครื่องของแสนเมืองเลยก่อเกียรติยิม ตบด้วยหมัดขวา อันนี้คุณผู้ชมบอกว่าเล่นให้หลุยเนี่ย
ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย แม่ แกจะลงไปหาท่านผู้ชมข้างล่างแล้วล่ะ เออหลุดไปครึ่งตัว อ่านี่ดูข้างล่างช่วยดันไว้นะ เอา เอาตรงนี้นี่นะออกไม่ได้แล้วอัดเข้าไปเอา อัดเข้าไป น่า โอ้เจ้าหลุยนี่ จะลงไปหาพ่อแม่พี่น้องชาวหนองคายแล้ว เนี่ย ดูแชมป์จากประเทศลาว ส่วนนักชกไทยเราเป็นเป็น ระดับดารานะ
โอ้โห
เคยเล่นละครจากจักรวงศ์ช่องเจ็ดน้องน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลน้องน้ำตาล
เออน้ำตาลก่อเกียรติยิน
มีขวัญใจน้องน้ำตาลรอลุ้นอยู่แล้วตอนเนี้ย
ใช่
ลุ้นเลยตอนนี้กำลังมันเลย
อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่แก้ไขรายชื่อคู่มวยเสร็จเรียบร้อยกรุณามาส่งให้โฆษกด้วยนะครับ ถ้ามีการแก้ไขชื่อ นักมวยที่จะชกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อกรุณาส่งให้โฆษกนิดหนึ่ง ตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้จัก นักมวยเปลี่ยนเป็นใครบ้าง นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน ว่าที่สจสมสกุลบรรณรักษ์ ท่านท่านสมสกุลบรรณรักษ์เป็นลูกหลานชาวตำบลวัดท่านะ
เทศบาลวัดท่าของเรา
นะฝากพี่น้องด้วย
นะครับจะเป็นว่าที่อีกไม่กี่เดือน
นะ กำลังจะลงสมัครสจ
อยู่ในทีมของท่านนายกเทศบาลศรีประดิษฐ์
นะ พี่น้องมาช่วยกันเชียร์ นะเลือกท่านสมสกุลด้วย นะผมได้คู่มวยเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ห้าคู่ ครับผม
แสนเมืองเลยโดนจ้วงนะครับ
โอเค
ขวาซ้ายขวาแสนเมืองเลย หลุยนะครับว่ายังไงไหวหรือเปล่า ยกที่ห้านะครับกรรมการนับแล้วนะครับ อาการน่าเป็นห่วง ยังไหวนะครับ
ยังไงเหรอ
ยังไหว
เอาไม่จะไม่อยากนอนไง โอ้ เหนื่อยก็นอนนะเหนื่อยก็พักได้เหนื่อยก็พัก เออบอกว่าดื้อเหลือเกินเป็นยังไง พี่น้องชาวหนองคายฮะ เดี๋ยวช่วงมวยไทยนี่จะมี ดีเจหนองคายมาช่วยอีกท่านหนึ่งเอ้านอนแล้ว
นอน
นอนลุกไหมลุกไหวไหม
นอนเฉยๆเพราะว่าเหนื่อยมากเลย
กรรมการว่าไง
ดูเยอะ
กรรมการ กรรมการไม่นับไม่นับ
กรรมการไม่นับ
ยังไม่นับยังไม่นับ กรรมการยังไม่นับ
อาจจะเออ
เออมันเป็นการเหวี่ยงมันการเหวี่ยง
การเหวี่ยง
ไม่ได้โดนหมัดไม่โดนหมัด
นักมวยไม่ได้โดนลง
เออไม่โดน
กรรมการให้โอกาสนักมวย
ไม่โดนแล้วอย่าไปนอนอย่านอนอย่านอน อย่านอนอย่านอน
แสนเมืองเลยบอก ว่าอยากอยากให้ถึงนักมวยสร้างของบริษัทต่อเกียรติกรุ๊ปเช่นกันนะครับแสนเมืองเลยต่อเกียรติยิมเจอกับหลุยโลโบลี่นะครับชาวอินโดนีเซีย ผ่านหรือเปล่ายกที่หกนี้ครับหลุยจะประคองได้หรือเปล่า พยายามจะกอดแต่แสนเมืองเลยครับตอนนี้ห้าวใจใหญ่เลยเดินยามสามขุมเข้าไปนะครับจ้วงหมัดซ้ายขวาจ้วงหมัดซ้ายขวาหลุยกอดไว้แย่หมัดขวาไปนิดหนึ่ง สนุกจริงๆครับสนุกจริงๆนะครับ มันเหมือนคู่ชิงแชมป์โลกนะครับไม่ต่างกันเลย ท่านยังไม่ไปไหนนะครับ แสนเมืองเลยครับซ้ายขวา หลุยกอดเพื่อประคองตัวให้ผ่านยกหกให้ครบให้ได้ ยกนี้ไม่งอหน้าตาก็ยังอ้าวงอลงมาแล้วผ่านหรือเปล่าพยายามกอด
ชะลอความเหนื่อย
ชะลอความเจ็บปวดแล้วก็ชะลอความเหนื่อยก็ถือว่าเป็นการ
เออ
save ตัวเองไว้ ว่าไงหลุย น้ำใจนักมวยนะครับนี่แหละนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ย
เออนี่ลูกนี้ลูกนี้เหวี่ยงแล้วเหวี่ยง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 
เหวี่ยง
เหวี่ยงเหวี่ยง
กรรมการไม่นับนะครับ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
แต่ก็ทำให้นักมวยเหนื่อยเหมือนกัน
เออ
เหนื่อย
เหนื่อยฮะเหนื่อยเวลาล้มแต่ละทีนี่ไม่อยากจะลุกเลยนะ
ล้มลงไปก็หมดแรงไปเพิ่ม โอ้โหแล้วล่ะช่วงแล้ว
เออ โมโหแล้วโมโหแล้ว
เอาให้ประทับใจแฟนชาวจังหวัดหนองคายนะครับและฝั่งกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ อ้าว จะตัดไปด้วยหมัดซ้ายขวาเหมือนกันแต่ว่าแสนเมืองเลยก็โอ้โห หนักทีเดียวครับโดนหนักเหมือนกันโดนหนักขยี้แหลกเลย
เอาทำท่าทำท่า
ทำท่าจะปล่อยเหมือนกันทำท่าจะสารภาพเหมือนกัน
กอดไว้ก่อนกอดไว้ก่อน
จากท่านนายกปราโมทสุขสวัสดิ์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัดท่าท่านบอกว่า